สวัสดีครับ อย่าตัดสินคนจากหน้าตา ฉันใด ดูแค่สเปค ดูแค่หน้าตา ก็อย่าตัดสินมันก่อน ฉันนั้นนะ รองเท้า 370 หนักเท่าอะไร คู่นี้ไม่เห็นมีใครบ่นเลย อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้ แต่คนที่ได้ใช้แล้วจะชอบนะกับ Nike Infinity RN4 นะครับ หรือ Infinity Run 4 นั่นเอง 370 370 เท่ากันนะหนักเพราะอะไหล่เยอะ พอร์ตคาร์บอน ความดีดเด้งน่าจะได้เห็นไปแล้วว่าผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ว่ารองเท้ามันวิ่งเจ๋งขนาดไหน ความมั่นคงสูงนะแล้วก็ความเด้ง ความดีด เป็นรองเท้าที่ไม่ได้วิ่งยากเหมือนหน้าตา บางคนอาจจะบอกว่ามันโคลงเคลงหรือเปล่า แม้กระทั่งภรรยาผมก็บอกว่ารองเท้าคู่นี้มันจะวิ่งได้ยังไงเนี่ยเมื่อมันลอยอยู่แบบนี้ เหยียบจริงๆมันก็ลงไปเต็มที่นะฮะแล้วก็เวลาลงเท้าไม่มีความรู้สึกผิดแปลก ลองดูรอยนะ ผมลงส้น ไม่มีรอยอะไรเลย ส้นมันแน่นนะ มีความมั่นคงสูง ลงเต็มเท้าแล้วรองเท้าเหมือนบังคับให้ประมาณลงท่านี้เลย ด้วยรูปทรงรูปร่างนะครับของรองเท้าทำให้ลงเต็มเท้า ลงเต็มเท้าเสร็จกด มันจะยุบลงไปหมดเลยนะ ทั้งพอร์ตแล้วก็ติ่งตรงนี้ ติ่งตรงนี้ แล้วก็ส่งแรงคืนแผ่นคาร์บอนก็ดีดโป้งออกไปนะครับ คือมันวิ่งผมวิ่งบนลู่10 กิโลสบายๆนะรองเท้าคู่นี้10 กว่าซะด้วยซ้ำนะเพลินๆแป๊บเดียวจบนะไม่มีอาการล้านะ ถ้าใครบอกว่ารองเท้าหนักแล้วมันวิ่งแล้วล้า ถ้าคุณไม่ได้ไปเค้นอะไรมันจนเกินไปปล่อย สบายสบายปล่อยให้รองเท้ามันพาไปเอง ไม่มีความรู้สึกเลยว่ารองเท้ามันหน่วงขามันหนักไม่มีนะในขณะที่รองเท้าบางคู่ที่เบากว่านี้ วิ่ง 10K จบด้วยความยากลำบากนะสำหรับผม แต่คู่นี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยจริงๆ ก็สุดแล้วแต่นะครับว่าจะตัดสินใจจากหน้าตาแล้วก็สเปค ในข้อมูลผู้ผลิตแค่นั้นหรือว่าจะลองนะกับรองเท้าคู่นี้